นี่เขียนประแจกันดีกว่า เริ่มจาก right plane แล้วกัน สร้างนี่ก่อน eclipse โอเค และให้ขนาด ความกว้าง ความสูง 32 ความกว้าง 14 โอเค เสร็จปุ๊บ กดออกเลย โอ้โห ลืมเปลี่ยนระบบ เอามาใหม่ เปลี่ยนระบบก่อน โอ้ย เมาส์เร็วเกิน เดี๋ยวเปลี่ยน DPI ก่อน โอเค สูง 32 เล็กจิ๋วเลย สูง 32 กว้าง 14 เสร็จปุ๊บ ออกสเก็ต ไปที่ plane นี้ นี่ plane front sketch เลย ใช้ mid point ก่อน mid point mid point ตัวนี้ เดี๋ยวก่อนนะ เรา โอเค 350 350 นี่คือขนาดความยาวทั้งหมด นะ ต่อมาเดี๋ยวเราสร้างตัวของ ปากประแจก่อน เดี๋ยวเราขึ้นปากประแจก่อน น่าจะง่ายกว่า เอียงกี่องศาเนี่ย 15 องศา ที่เขาบอกมา 15 องศาก็คือ ตัวของเส้น ตัวของปากประแจ ปากตาย จากเส้นนี้ ขึ้นมาตรงนี้ 15 องศา แต่ทีนี้ เราให้วงกลมให้ครบก่อน ค่อยทำอย่างอื่น 34 R 34 อันนี้ R 22ป่ะ ทำไมมัน อ๋อ คนละจุดศูนย์ อ๋อ 50 ก่อน 50 จากเส้นศูนย์กลาง ตรงนี้ 50 50 โอเค อือฮึ โอเค ต่อมาเรายังไม่เสร็จ แล้วเราทำเส้นอ้างอิง 15 องศาก่อน นี้ องศา ปึ๊บ แล้วทีนี้เราต้องการให้มันไปอยู่ข้างบน ลองใช้ offset ดู ขนาดของวงกลมตัวเนี้ย มันคือ 22 ใช่ไหม ลองใช้ 22 ดู อ่ะ นี่อาจจะ นี่ได้แล้ว นี่อาจจะได้ละ 22 สูง 38 ดีกว่า ก็เป็น 38 หาร 2 ตรงนี้ โอเค นี้ แล้วก็ extrude ปิดให้ครบ ค่อยๆดูแบบไปก่อน แล้วไอ้นี้อีกด้านหนึ่งเราไม่อยากทำ เราก็ entity ไป mirror ไป ตัดทิ้ง อย่างน้อยเห็นรูปร่างหน่อย โอ้โห เด้ง โอ้ย โดน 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 ใช้นี่ดีกว่า ช้าหน่อย แต่ชัวร์ โอเค เส้นตรงนี้ไม่ต้องตัดหรอก เดี๋ยวเป็นเรื่อง กดเป็น contact เลย สองเส้นเนี่ย เป็น contact อ่านแบบต่อ เช็คขนาดหน่อยสิ 38 อ่ะ ถูกต้อง ต่อมาเป็น reference ใช้ตัวนี้ perimeter circle ก่อน ลองเช็คดูสิ วงกลมต้องแตะที่ปลาย 34 เป็นยังไง โอ้ ตั้งวงกลมใหม่นะ เอานี้เอา 101 อันนี้เอา 34 สร้างใหม่ก็ได้ เป็นนี้ กำหนดขนาดล็อกไว้ให้เรียบร้อย อย่าให้มันขยับ จริงๆต้องใช้อันนี้นะ กดออกไปข้างนอก เขียนยากนิดนึงเนี่ย ต้องเขียนจากข้างล่างก่อน ค่อยๆดูไปก่อน คือเราสังเกตว่าเส้นน่ะ ที่บอกว่า 86 อ่ะ เขาบอก เอียงตามตัวนี้ 15 องศา เราลองใช้เส้นตัวนี้เป็น refer ก็ได้ ใช้เส้นตัวนี้เป็น refer ก่อน ลองดูก่อน ตัวเนี้ย แล้วตัวเนี้ยมันคือครึ่งหนึ่งของ 85 เว้ย อันนี้ก็ต้องเป็น เอ้ย 86 หาร 2ไอ้นี่คือขนาดที่ควรจะเป็นของมัน แปลว่าเราได้จุดหัวมาแล้ว สูงสุดของมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว snap มั่วจังวะ โอ้โห snap มั่วซั่วจัด อ่ะ คลิกมาก่อน เท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ใช้อย่างนี้ relation tangent เดี๋ยวก็โดนขนาดอีกทีนึงด้วย โอ้โห วุ่นวายจัด เดี๋ยวกันนะ tangent ตั้งแต่แรกไปเลยดีกว่า เออ ใช่ด้วย 34 อ่ะ ได้แล้ว ข้างหนึ่ง แล้วเราก็ต่อเส้นก่อน ต่อเส้นตัวนี้ขึ้นมา โอเค ตัดทิ้ง อ่ะ เป็นรูปร่างขึ้นมาละ รูปร่าง รูปร่าง อ่ะ ต่อมาเราไม่อยากทำฝั่งนู้นเหมือนกัน กดนี้ไป Mirror Bound นี่ องศาเท่ากันนะเลยทำได้ แล้วถ้าถูกมันจะปิดงี้ได้ อ่ะ เรียบร้อย Power Trim ตัดทิ้ง อาจจะยังไม่เป๊ะ แก้นิดนึง ดูจุดสูงสุด อันนี้ควรเป็น 50 นะ โอ้ เช็คก่อน โอเค ถูก อันนี้ถูกนะ แล้วก็ จาก mid point ของวงกลมลงมา ตรงนี้มี mid point ไหมนะ งั้นใช้วิธีนี้ ดูขนาดทั้งหมดกัน ยาวเท่าไหร่ โอเค แล้วก็ใช้ mid point เช็คงานเอา เอาตรงนี้มี mid point นี่หว่า เดี๋ยวยืม mid point นี้ก็ได้ เส้นกลาง วัดยาก วัดยากดูยาก เพราะนี่ควรเป็นจุดสูงสุดไง แปลว่าวงกลมอ่ะต้องลดลงมา งั้นเราวงกลมกลับมาก่อน ตรงนี้ยังไม่ใช่เส้น refer เราแค่เอามาเขียนเฉยๆกันก็ได้ มันเอียงเนาะ เขียนยาก ต้องทำตามเส้นเนี้ย offset เท่าไหร่ ก่อนนะ ตั้ง offset ก่อน ตั้งให้มันขนาดกับตัวนี้ ขนาดไม่ดูได้เนี่ย 75 เหมือนกัน โอเค นี่แปลว่าเนี่ยเส้นสูงสุดเนี่ย คือตัวนี้ อันนี้คือสูงสุดมัน เราจะนับจากตรงกลางขึ้นมาตรงตัดก่อนด้วยนะ ตัดก่อน จะได้เป็น point จะได้กดง่ายๆ เป็น point เงี้ยกดง่ายแล้ว เอาไหม คลิกนี่ ก็คลิกนี่ เฮ้ย แล้วมันต้องเอียงๆนะ มันจะให้ขนาดเอียงๆ ได้ไหม ไม่ลงให้ด้วย เดี๋ยวก่อน เลือกเอา horizon ให้เอียง ordinate ใช้ไม่ได้ baseline vertical vertical ก็คืออย่างนี้ มี incline มี incline เดี๋ยวให้ขนาดไม่ได้อย่างเงี้ย งั้นเดี๋ยวเราทำอีกข้างก่อน เนี่ยให้ขนาดไม่ได้ มันไม่ยอมให้บิดลงไป ถ้าให้ขนาดได้เสร็จแหละ งั้นเราคงต้องใช้เส้นแบบเยอะๆหน่อย แบบเส้นเยอะ วุ่นวาย เดี๋ยวก่อน ขี้เกียจวางใหม่ว่ะ mirror แล้วกัน โอเค วัด ดูสิ ได้ไหม ได้แล้ว โอเค มันควรจะเป็น 86 ทิม extrude edit n extrude ก่อน extrude เส้นก่อน <coughs> โอ้เจ็บคอ เจ็บคอ โอ้ ตัดผิด ไม่ใช่นะ ตัดนี้ ตัด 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 ถ้าเส้น refer จริงๆเก็บไว้ก่อนเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย เราติ๊กเป็น for contact ไว้ พวกนี้เรากดลบได้ ตัดทิ้ง เงี้ยขนาดถูกละ แล้วก็เช็คก่อน จุดศูนย์กลางนี้ R22 หรือเปล่า นี่ เรียบร้อย นี้ก็ถูก เช็คแค่ดี แล้วตรงนี้ล่ะ โอเค R38 ถูก โอเค ทุกอย่างเอียง 15 องศาหมด ถูกแล้ว เราก็ขึ้นรูปก่อน extrude ก่อน extrude ธรรมดาเลยใช้ mid plane ด้วย เขาไม่ได้บอกความหนามาเนาะ เราเอาสักมากกว่า 14 อ่ะ 14 แล้วกัน 14 เป๊ะ เดี๋ยวมีปัญหามาแก้ว อ่ะ ได้หัวประแจปากตายละ ต่อมาเราจะเก็ตตัวของ front plane ต่อ ใช้จุดศูนย์กลางของนี้วิ่งออกมา อ่ะ แล้วตัวเนี้ยต้องยาว 305 หาร 2 โอเค ต่อมาใช้ feature เป็นตัวของ Sweep Boss Base เรากดโปรไฟล์ก่อน เรากดเส้น อันนี้คือเส้นไม่ต่อ เดี๋ยวนะเอาใหม่ไหม Sweep Boss Base ต้องใช้เส้นที่ต่อกัน แก้สเก็ตก่อน ไม่งั้นมันจะขึ้น2รอบ Convert มา Convert มา แล้วก็ Extrude Entity โอเค ก็ไปใช้ฟีเจอร์เหมือนเดิม Boss Base Open Group Guide Curve Start and End อ้าว ไอ้เหี้ย เมื่อวานได้วันนี้ไม่ได้ อ้าว อีกแล้ว โอเค By Direction เปิดสองข้าง เราได้ตัวประแจมาแล้ว ต่อมาเรามาปิดตรงนี้ก่อน ด้วยสเก็ต อ่ะ สเก็ตไป Cannot sketch in the อ๋อ เราเลือก Edge อยู่ เราต้องเป็น Surface กดผิด อ่ะ Convert Entity Extrude Boss Base ใช้เป็น Up to Next โอเค มันจะได้อย่างนี้ ได้อย่างนี้มาปุ๊บ เราอยากได้ R 64ตัวนี้มันจะเป็น R 64 รอบๆเลย งั้นเราต้องใช้ตัวของฟีเจอร์ Fillet 64 ลองเจนดูดิได้ไหม น่าจะไม่ได้ขนาดใหญ่ โอ้โห นั่นไง อย่างนี้ไม่ได้เราก็ไปปรับที่หัวให้มันใหญ่ขึ้น หัวอาจจะไม่ใช่ 14 ละ เราลองปรับเป็น 17 เขาไม่ได้ให้ความหนามาเนาะ ก็เลยยากตรงนี้ ไม่มีความหนาในแบบเลย ต้องลองปรับ เจนไม่ได้ก็ไปเพิ่ม งั้นลองเป็น 25 หนามาก หนาจนหน้าตาแปลกๆ โอเค มาแล้ว อ่ะ ดูข้างๆได้เหมือนไหม ดูกัน ยาว ยาวมากเลย ทำไมยาวจัง เดี๋ยวก่อนนะ วัดขนาดกัน ยาวจังเลย อ่ะ อ๋อเป็นภาพ section ภาพ section แบบนี้แปลว่าเนี่ยเขาตัด เห็นไหม ตรงเนี้ยที่เขาตัดเนี่ย ตรงที่เป็นรอยตัดอะคือเขาตัดไม่เห็นความยาวทั้งหมดเว้ย มันก็เลยหน้าตาแบบนี้ ต่อมาเราจะทำตรงก้นให้มันมน เขาไม่ได้บอก R มาด้วย แปลว่าเขาให้มันมนแบบ เป็นระยะของมันเองอะมนเป็นตัวของมัน เดี๋ยวดูคำสั่งสิ ตัวนี้ใช้ได้ไหม โอเค ไม่ได้ ต้อง3 face มี2 face item to fillet อันนี้เอาเป็น R 14 แล้วกัน ลองดูสิ บางงานเราก็ต้องเดาเอา ไม่โชว์ ทำไมไม่โชว์วะ ลองปรับดูดิ ไม่ได้เยอะเกิน <laughs> ไอ้บ้าปรับขึ้นทีละ10 คนจะลองสักหน่อย ลอง5สิ 10เป็นไง ไม่ขึ้น 9อ่ะ งั้นใช้งี้ก็ได้ ตัดเอา ตรงนี้เป็น R 32 หาร 2คลิก convert entity มา ไม่ได้ เป็น loop โอเค รู้เรื่อง ถ้าเป็นกลมๆมัน convert ไม่ได้ มันต้องเป็นแบบเป็นเส้นเหลี่ยมๆอะไรเงี้ย แล้วก็โอเค ประมาณนี้ เรียบร้อย เสร็จปุ๊บ เราใช้คำว่า extrude cut แต่ทีเนี้ยมันจะตัดโดนของเราด้วย งั้นเราสร้างโปรไฟล์ให้มันปิดข้างนอก ดึงออกมา แล้วก็ปิดไป ปิดไงก็ได้ อ่ะ ลองดูสิ to all about อ่ะ นี่น่าจะเป็นประแจที่เขาต้องการ โอเค เสร็จละ หนึ่งรูป